สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา หกห้าเก้าเก้า นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชาวพฤษภคะ คุณคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สำหรับท่านที่จะเข้ามาชมในลัคนาก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้ค่ะ หากท่านยังไม่มั่นใจว่าท่านน่ะลัคนาราศีพฤษภหรือเปล่า ท่านสามารถเช็คได้ที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ชาวพฤษภเรามาเริ่มดูกันเลยว่าเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง ให้ใบแรกคุณได้ The World นะคะ ใบที่สอง The Star ใบที่สาม The Strength ใบที่สี่ The Hangman ใบที่ห้า Judgment คุณพฤษภ ชาวพฤษภขา คุณอยากเปลี่ยนใช่ไหม คุณอยากเปลี่ยนอะไรบางอย่าง คุณอยากเปลี่ยนแปลง ความรักของคุณ คุณอยากทำให้มันสนุกสนาน เร้าใจเร้าอารมณ์คุณให้มันมากกว่านี้ เพราะคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะ มันจืดชืด มัน มันไม่เร่าร้อนน่ะ มัน พลังงานไม่ขับเคลื่อนไป ไม่ ไม่สมดุลกับคุณเลย คุณเลยรู้สึกว่าเขาเหมือนที่พักกายพักใจ แต่ว่าไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก challenge ไม่ได้รู้สึกว่าท้าทายอะค่ะ เพราะว่าเขาอะค่อนข้างจะอยู่ในหมัดในมือของคุณ คุณสามารถควบคุม คุณสามารถที่จะทำให้เขาอะค่ะ อยู่ในอ้อมแขนของคุณได้แล้ว แต่ตัวคุณนะคะ อาจารย์ว่าคุณ คุณก็ค่อนข้าง <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือคุณยังอยากได้คนที่แบบ จะต้องปะชะดะประลองกันนะคะ คือแบบประลองทางด้านความคิด ความรู้สึก อารมณ์ การพูดคุย เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณ คุณ คุณอยากได้คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้แสดงศักยภาพความสามารถในเรื่องของภาวะผู้นำ การชี้นำหรือการที่จะต้อง discussion การที่จะต้อง เอ่อ โชว์ศักยภาพ เอางี้ดีกว่าค่ะ งั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่ ไม่ค่อยทำให้ คือคนรักของคุณนะคะ ไม่ค่อยทำให้คุณรู้สึกว่า สนุกสนาน เอางี้ดีกว่าบางทีอาจจะต้องเลือกใช้คำพูดนิดนึงนะคะ ที่พูดช้าเพราะว่า เรื่องราวของความรักค่ะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะ ถ้าเพราะว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ยเป็นแบบสาธารณะ เพราะฉะนั้นคุณแต่ละคนอารมณ์และการรับได้เนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะและอาจารย์จะไม่ได้พูด เหมือนที่ดูดวงให้รายบุคคล เพราะว่าอันนั้นอาจารย์จะสัมผัสพลังงานแล้วก็สัญญาณของคุณได้ว่าตัวตนบุคลิกของคุณเป็นอย่างไร เพราะว่า คุณพฤษภแต่ละคนก็ลักษณะไม่ได้เหมือนกันนะคะ โอเค คุณน่ะก็เลยมองว่าคนรักของคุณนะคะเขา อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเขาสบายเนื้อสบายตัวสบายอกสบายใจไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเขาอยู่ในกำมือของคุณอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะอย่างไรเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณให้ความสุขกับคุณ คุณ อยากจะพาไปไหนก็ไปอยากจะให้ทำอะไรก็ไปแล้วแต่คุณเขายอมคุณแล้วค่ะแต่คุณน่ะเหรอคะ ไม่ คุณยังต้องการอะไรที่มัน สนุกสนานเร้าใจ อยากจะเป็นผู้ควบคุมยังอยากจะเป็นผู้ที่ ได้แสดง ความสามารถที่มันมากกว่านี้ แต่เขาคนนั้นค่ะเขาออกแนวยอมหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตามใจคุณคุณก็เลยรู้สึกว่าไม่สนุกเลยคุณอยากจะแบบ เออมาช่วยกันคิดช่วยกันทำหน่อยสิหรือมีอะไรก็แบบ มาขอความช่วยเหลือหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาคุณคุณอยากได้แบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยตัวคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากจะหาอะไรใหม่ที่มันสนุกสนาน และคุณก็กำลัง มองหาอยู่อย่างเงียบๆนะ คุณแอบคิดอยู่นะและคุณก็แอบที่จะทำ และอาจารย์จะบอกว่า เขาหรือเธอคนนั้นหรือคุณสาหรือคุณภรรยา รู้นะคะไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ยังทำเฉยอยู่นะ ยังทำเฉยอยู่นะเพราะดูคุณพลังงานเหลือเฟือคุณอยากจะกระจายพลังงานไปณจุดอื่น เขารู้นะคะนั้นคุณพฤษภคะ คุณระวังนะคะ เพราะว่าภัยวิบากกรรมตามมานะคะ The Judgment แล้วเรื่องมันจะแตกค่ะเรื่องมันจะมันจะระเบิดออกมาทุกคนจะรับรู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ความทุกข์จะเข้ามาหาคุณทันทีนะคะดังนั้นใครที่แค่คิดอาจารย์แนะนำแค่คิดนะคะอย่าเพิ่งลงมือนะ นะคะเพราะไม่เช่นนั้นค่ะ ความสุขที่เคยมีนะคะ สายน้ำไหลเย็น ของคุณ บ้านของคุณหรือคนที่ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจชุ่มฉ่ำหัวใจ จะกลายเป็นคู่เวรคู่กรรมทันทีนะคะและเขาอ่ะจะทำให้คุณอ่ะเจ็บปวดมากเลยนะคะเพราะเขาอ่ะ คิด ว่าเขาอ่ะแสนดีและดีกับคุณขนาดไหน และคุณทำกับเขา เขาอ่ะ จะทำให้คุณทุกข์อ่ะ สาหัสเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะเดือนนี้ถ้าคุณมองหาอะไรใหม่ๆอ่ะที่มันจะทำให้คุณตื่นเต้นเร้าใจหรือเพิ่ม energy ให้กับคุณนะคะอาจารย์แนะนำเลยค่ะ คุณไปทำสิ่งนี้เลยนะคะ คุณไปปีนหน้าผา นะคะหรือคุณไปโดดบันจี้จัมป์หรือคุณไปทำอะไรที่มัน รู้สึกสนุกที่มันตื่นเต้นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะทำให้ ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตรักของคุณนะคะ มันจะต้องมีปัญหาเพราะถ้ามันมีปัญหาปุ๊บอะ ทุกยาวทุกหนักทุกนาน ทุกแสนสาหัส ทุกไม่ปัญญาปัญญัง เพราะฉะนั้นคุณพฤษภคะเดือนนี้คุณต้องตัดสินใจดีๆนะคะคุณจะทำอะไรก็ระวังอย่าให้ ผิดพลาดแต่สำหรับคนที่ เป็นแฟนกันนะคะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่ จะจูงมือกันไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือไม่นะคะ คนรักของคุณนะคะแฟนคุณน่ะจะชวนคุณนะคะไปที่บ้าน ที่บ้านของเขานะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะไปอยู่แล้วแต่สถานการณ์ที่คุณจะไปอ่ะอาจารย์บอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณอ่ะอึดอัดนะถ้าคุณไปนะคะนั่นคุณก็ต้องเตรียมตัวให้ดีๆ ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วว่าจะมีโอกาสได้ไปอาจารย์แนะนำว่า แต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องกิริยามารยาทต้องค่อนข้างจะเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่าสถานการณ์ที่คุณไปเนี่ยคุณต้องอึดอัดแน่นอนอย่าลืมซื้อข้าวซื้อของไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะโชคดีแต่ถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวอย่างที่อาจารย์ว่าสิ่งที่คุณจะเจอ คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณค่อนข้างจะกดดันนิดนึงนะ หรือถ้าคุณเตรียมตัวไปเรียบร้อยแล้วแล้วยังคุณยังต้องไปเจอสถานการณ์ที่มันจะต้องกดดันเนี่ย เพราะว่าผู้ใหญ่อาจจะ ส่งพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาคือผู้ใหญ่ คุณก็จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้นะคะแล้วก็ ครองสติเอาไว้ให้ดีนะคะรอจังหวะนะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการคุยอะไรคุณก็รอจังหวะนิดนึงใจเย็นๆนะคะแล้วคุณจะโชคดีแต่ถ้าคุณทำตรงกันข้ามกับที่อาจารย์บอกก็ คุณก็จะต้อง รับกับสถานการณ์นี้เพราะนี่คือบทสรุปของคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะ ทำบุญทำอะไรเพื่อแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ก่อนอาจารย์ก็แนะนำนะคะให้ไปทำบุญบริจาค โลงศพค่ะหรือผ้าห่อศพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิ อะไรก็แล้วแต่นะคะปอเต็กตึง มูลนิธิของ ร่วมกตัญญูนะคะหรือว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลตำรวจคุณสามารถทำได้หมดเลยค่ะ นะคะแก้ไขดวงชะตาซะ โอเคค่ะชาวพฤษภ เดือนนี้อาจารย์ขอจบคำพยากรณ์เรื่องราวความรักของคนมีคู่ของคุณไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท้ายนี้อาจารย์ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องของอาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ